สวัสดีค่ะ เรามาอัปเดตดวงความรักนะคะ สถานการณ์ความรักปลายเดือนมิถุนายนนี้ของชาวธาตุน้ำนะคะ ชาวธาตุน้ำได้แก่มีนกรกฎพิจิกนะคะ ใครที่ทราบลัคนาดูได้เลย ใครที่ไม่ทราบเวลาเกิดนะคะ ก็ใช้วันเดือนปีเกิดดูตามราศีได้นะคะ นับศาสตร์ไทยหรือตะวันตก คุณสามารถใช้วิจารณญาณส่วนตัวได้เลย ใครที่มีดาวศุกร์ดาวจันทร์นะคะ สถิตอยู่ที่มีนกรกฎพิจิก ก็สามารถดูได้เช่นกันค่ะ เรามาดูกันเลยว่า สถานการณ์ความรักปลายเดือนมิถุนายนของชาวธาตุน้ำจะเป็นอย่างไร ใบแรกค่ะ ไพ่แมนนะคะ ไพ่ มัสคิลีนนะคะ คนที่คุณมีความสัมพันธ์ด้วยอยู่แล้ว คนที่คุณรู้จักกันอยู่แล้วนะคะ เป็นคนรักของคุณ ไพ่ใบนี้เนี่ยมีทั้งความหมายที่เป็นเพศชายศักดิ์สิทธิ์ boyfriend นะคะ husband นะคะ แฟนหรือสามี การลงมือทำ action นะคะ ใครคนนี้กำลังที่จะทำบางสิ่งบางอย่าง take action บางสิ่งบางอย่าง Clover นะคะ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับโอกาส ชาวธาตุน้ำกำลังจะได้รับโอกาส มีโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิต อาจจะไม่ใช่โอกาสใหม่แต่จะเป็นโอกาส โอกาสครั้งสำคัญในชีวิตเลยนะคะ happiness ความสุขนะคะ ความปิติยินดี โชคดีนะคะ แล้วก็ชะตาชีวิตของคุณที่กำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีค่ะ Sun ไพ่ใบนี้นะคะ ความสำเร็จ ไพ่ใบนี้เกี่ยวกับความสำเร็จนานาประการเลยนะคะ Vitality คนที่ปรารถนาในตัวคุณมากๆ Clarity คนที่จะมาให้ความชัดเจนกับคุณ ใครคนนี้นะคะ ที่คุณกำลังมีความสัมพันธ์อยู่ด้วยนั้น เขาได้รับความสำเร็จบางอย่างนะคะ การประสบความสำเร็จ ความสมหวังอย่างที่ตั้งใจ Rider นะคะ อาจจะเป็นคนไกล คนทางไกล เป็นการเดินทาง มองว่าคนในความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำนะคะ ใครคนนี้เขากำลังจะ take action อย่างรวดเร็ว movement message นะคะ คือการส่งข้อความหาคุณก็ได้ หรือเป็นม้าเร็ว ข่าวที่จะได้ยินได้ฟังแบบกระทันหัน หรือการมาถึงของเขาแบบกระทันหัน คุณจะไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะคะ ใครคนนี้จะเดินทางมาพบกับคุณ คุณและเขามีโอกาสจะได้เจอกันแบบไม่ทันได้ตั้งตัว แล้วเป็นเรื่องราวที่ดีงามค่ะ เพราะไพ่ Clover กับ The Sun เนี้ย เป็นไพ่ของความสำเร็จ ความสัมพันธ์นี้นะคะ จะประสบความสำเร็จ ความสัมพันธ์นี้จะสร้างแต่ความสุขแล้วก็รอยยิ้มให้คุณ คุณกำลังจะได้รับข่าวดีแบบกระทันหันเลยค่ะ อืม ไพ่ใบนี้นะ เกี่ยวกับคนที่พลัดพรากกันไป separation คนที่ห่างหายกันไป คนที่อยู่ไกล คนที่ อาจจะ มีความ ผิดพลาดบางอย่างในอดีตนะคะ เกิดขึ้นแบบฉับพลันกระทันหัน accident นะคะ บอกเลยว่าใครคนนี้อาจจะเป็นคนที่คุณนั้นเคย ตัดใจไปแล้ว เป็นคนที่คุณนั้นเคยคิดว่าคงจะเป็นไปไม่ได้ แต่ใดๆแล้วไพ่บอกว่าเป็นไปได้ค่ะ เขาคนนี้นะคะ เหมือนกับว่าไม่ว่าจะพยายามอย่างไรก็ตามแต่ไม่สามารถที่จะตัดใจจากคุณได้เลย แล้วเขากำลังจะ take action ในบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทำในสิ่งที่ปรารถนา ไพ่ใต้สำรับนะคะ Fish นะคะ เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ค่ะ ธุรกิจที่ทำอยู่ตอนนี้จะอุดมสมบูรณ์มากๆ จะสำเร็จค่ะ Abundant Business Wealth Freedom เป็นความมั่นใจ ความอุดมสมบูรณ์ ความสำเร็จ Success นะคะ สำเร็จทุกประการเลย คนในความสัมพันธ์ของคุณตอนนี้ได้รับความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่นะคะ เหมือนกับคนที่มีดวงเกื้อหนุนกัน คุณกำลังจะได้พบเจอกับเขาคนนี้นะคะ คนที่เป็น husband ของคุณนะคะ คนที่เป็น boyfriend ของคุณนี่แหละนะคะ มาดูซิว่าเขามีอะไรจะบอกคุณ ขอพลังงานนะคะ ของคนในความสัมพันธ์ของชาวธาตุน้ำ คนที่คุณก็รู้ว่าใคร เขาคนนี้นี่แหละนะคะ คนที่กำลังจะสื่อสารกับคุณ ติดต่อคุณมาอย่างรวดเร็วกระทันหัน ข้อความจากเขาถึงคุณค่ะ คุณก็รู้อยู่แล้วนะ ไพ่ใบแรกออกมาบอกเลยว่า คุณก็รู้อยู่แล้ว Yes, I think so ใช่ ฉันเห็นด้วย คุณเป็นคนสำคัญของเขาค่ะ คุณสำคัญกับเขาที่สุดเลย ไพ่ออกมา confirm นะคะ Yes นะคะ ฉันไปเพราะคุณบอกว่าจุดๆๆนะคะ มีคู่ที่เป็นประเด็นกันด้วย อาจจะมี ปัญหาการในเรื่องของ สถานการณ์ความห่างไกล เขาบอกว่าที่เขาไปเพราะคุณบอกว่า แล้วก็ ใดๆก็แล้วแต่ในประเด็นของคุณน่ะนะคะ ใครคนนี้ปรารถนาคุณมาก หรืออาจจะกำลังบอกว่าเขามาหาคุณเพราะเขาต้องการสิ่งนี้ก็ได้นะเนี่ย sex with you นะคะ ฉันไปเพราะคุณบอกว่า แบบนี้ก็ได้นะคะ เอ่อ อาจจะเป็นการเดินทางมาหากันด้วย ความเสน่หานะคะ ใครคนนี้เขาปรารถนาคุณมากๆ ลุ่มหลงปรารถนาคุณ คลั่งรักคุณสุดๆเลยนะคะ มองว่าช่วงที่ได้เจอกันจะเป็นอะไรที่ สวีทหวานเร่าร้อนนะคะ รุนแรง <laughs> ไม่แน่ใจว่าจะเป็นถึงขนาดนั้นหรือเปล่า แต่ว่าดูแล้วเนี่ยเป็นพลังงานที่มาด้วย เสน่หาราคะนะคะ ความคลั่งรัก ฉันแค่อยากให้ทุกสิ่งนั้นเปลี่ยนไป ฉันคิดว่าเรามองหาคนอื่น แต่ทำไม่ได้เลยนะคะ ถึงเวลาที่จะต้องเยียวยา เขาไม่ต้องการให้คุณรักใคร เขาต้องการให้คุณรักแค่เขา คุณอาจจะเคยบอกให้เขาไปมองหาคนอื่น หรือ อาจจะเคยถอดใจกับเขาคนนี้ไปแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องใดๆก็แล้วแต่ พยายามตัดใจกันไม่ได้เลย เขาคนนี้ก็ไม่เคยหยุดรักคุณได้ ต่อให้จะพยายามเงียบหายจากกันไป ต่อให้จะพยายามที่จะไปโฟกัสมองอยู่ที่คนอื่นหรือทำสิ่งอื่น แต่ก็ยังมีแค่เขาคนเดียวที่อยู่ในความทรงจำของคุณ ไพ่ใต้สำรับค่ะ Love is the answer ความรักคือคำตอบ คุณคือคนสำคัญที่สุดสำหรับเขานะคะ ใครคนนี้ รู้สึกถึงคุณได้ ว่าเป็นพลังงานที่ ไม่สามารถที่จะ ตัดใจหรือหยุดนึกถึงคุณ นะคะ เพราะคุณพิเศษมากๆสำหรับเขา คุณคือคนของใจ ใครคนนี้เขาปรารถนาเพียงคุณ นะคะ ต้องการที่จะมีเพียงคุณแค่คุณนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อว่าสถานการณ์ความรักปลายเดือนมิถุนายนของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เป็นอย่างไรคะ สถานการณ์ความรักของคุณ คุณกำลังจะมีคนมาสารภาพรักค่ะ ใครคนนี้ เป็นคนที่มองคุณในแง่ดีมากๆ เขามองว่าคุณนั้นเฉิดฉาย คุณดูสิคะ คุณเป็นพลังงานเก้าเหรียญ เก้าเหรียญนะคะ คือพลังงานของ Empress เลยนะ นะคะ คือคนที่ รู้คุณค่าในตัวเอง คือคนที่สามารถยืนหยัดอยู่ได้ด้วยตัวเอง มีดีไม่ต้องง้อใคร และเขาคนนี้เนี่ยค่ะ กำลังจะมาหยิบยื่นความรักให้คุณ กำลังที่จะเดินทางเข้ามาขอความรักจากคุณ คุณอาจจะรอคอยกันมานานแล้วนะคะ เพราะว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยเป็นการขอความรักแต่อาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่รอคอยกันมาเนิ่นนาน อาจจะยังไม่ได้ take action อะไรแบบ รวดเร็วเหมือนกับรู้ศึกษาดูใจกันมาสักระยะหนึ่งนะคะ แต่มันเป็นเหตุการณ์ที่เขากำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณแล้วนะคะ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกค่ะ ปลายเดือนโอ้ The Sun มี The Sun ขึ้นมาแล้วก็ The Sun อีกในไพ่ทาโร่นะคะ ความรักของคุณนั้นสมหวังแน่นอน คนที่คุณรอคอยอยู่ คุณจะได้สมปรารถนากับคนคนนั้นนะคะ Sun แล้วก็ The Moon มาคู่กันเป็นคู่รักทางจิตวิญญาณ เป็นคู่รักที่ มีบุญบารมี มีศีลเสมอกันต้องเคียงคู่กัน เห็นไหมคะว่าไพ่ใบนี้เนี่ยเป็น The Moon ก็จริง แต่ก็ล้อมรอบด้วย The Sun โอบกอดไว้ด้วยพระอาทิตย์ เป็นทั้งพระจันทร์และพระอาทิตย์เคียงคู่กันค่ะ เป็นพลังงานที่ดีมากๆเลย The Emperor ใครคนนี้เป็นคนที่มีตำแหน่งหน้าที่การงานสูงส่งใหญ่โต เขาเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะ เป็น ซี อี โอ เป็นคนที่อยู่ในตำแหน่งที่สูง มีคนใต้การปกครอง ใต้อำนาจเยอะแยะมากมาย เป็นคนที่มีความเด็ดขาดในตัวเองนะคะ มีความเป็นผู้นำ เป็นชาวต่างชาติได้ด้วยนะคะ The Emperor เป็นคนที่ ชอบควบคุม control อยู่สักหน่อยหนึ่ง ไม่ยอมก้มหัวให้ใครนะคะ ค่อนข้างภูมิฐาน Ten of Swords นะคะ เป็นคนที่เคยเจ็บปวดมาก่อน หรือคุณกับเขาเนี่ยแหละค่ะ อยู่ในสถานการณ์ที่ เจ็บปวดเคยจบกันไป ทำให้กันและกันเสียใจกันไป ใดๆแล้วคนคนนี้นะคะ ยังมีความรักให้คุณ เพราะ The Emperor เนี่ยสื่อถึงคนที่มีรักเดียวใจเดียว แต่เป็นคนที่มีอีโก้นะคะ เขาจะไม่ค่อยจะแสดงความรู้สึกอะไรออกมาเท่าไหร่ แต่คุณนั่นคือความสุขของเขา คุณรู้ไหมคะว่าคุณนั้นมีพลังอำนาจนะคะ ต่อใจเขามากมาย คุณเป็นเหมือนแสงอาทิตย์ยามเช้าที่ทำให้เขารู้สึกมีความสุข มีความสบายใจ มีความอบอุ่น และก็เป็นเหมือนพระจันทร์ ในตอนกลางคืน ที่ช่างลึกลับแสนเสน่หา เป็นคนที่มี จิตวิญญาณที่เชื่อมโยงถึงกัน ใครคนนี้กำลังพยายาม เขากำลังพยายามอยู่ใน ที่ของเขานะคะ ใดๆแล้วไม่ว่าความเจ็บปวดจะเกิดขึ้นนะคะ ในปัจจุบันหรืออดีต ใครคนนี้กำลังพยายามอยู่ โอ้ มองว่าเขา เครียดนะ ตอนนี้นะคะ เป็นคนที่มีภาวะของความเครียด และกำลังพยายามที่จะหลุดพ้นออกจากความเจ็บปวดที่ผ่านมา ในตอนนี้ใครคนนี้นะคะ เขาอาจจะ ต่อหน้าเนี่ยดูปกติดี ดูพูดคุย ไม่มีปัญหาอะไร แต่ กลางคืนนอนไม่หลับค่ะ เก้าดาบคือความเครียดนะคะ เขากำลังพยายามเอาชนะ บางสิ่งบางอย่าง เอาชนะความเจ็บปวดในอดีตที่ผ่านมาหรือความเจ็บปวดที่ เกิดขึ้นณปัจจุบันนี้ก็ได้ Two of Pentacles ความสับสนลังเลใจต่างๆ คนคนนี้อาจจะกังวลใจ เขาอาจจะกังวลใจเรื่องคุณ นะคะ อยากกลับมาหาคุณ อยากที่จะทำให้ความรักนี้สมดุล อยากที่จะให้คุณได้รู้ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณ Temperance การปรับความเข้าใจ การปรับความเข้าใจกัน การเดินทาง การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง Justice ค่ะ ใช่เลย ชัดเจนเลยนะคะ คนคนนี้ชัดเจนในใจแล้วนะคะ ว่าอยากจะจริงจังอยู่ที่คุณ เขาปรารถนาและก็คิดถึงคุณมากๆ มันเป็นความคิดถึงที่เขาก็ ไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครมาก่อนนะคะ คิดถึงแบบ เอาออกจากหัวไม่ได้เลยนะนะคะ พลังงานไพ่มี ชาวเมษกับตุลนะคะ เมษกับตุลคุณอาจจะดิวอยู่กับ สองลัคนาราศีนี้ได้ ราชินีเหรียญค่ะ เขารักคุณนะคะ คุณคือคนของใจ คุณคือคนที่เขาอยากจะมอบความรักให้ คนที่เขาอยากจะอยู่ด้วยไปทั้งชีวิต คนที่เขาอยากจะใช้นะคะ เวลาร่วมกันไปจนถึงแก่เฒ่าเลยนะคะ ราชินีเหรียญคือคนที่เป็นที่รัก สุดที่รัก เดอะวันหนึ่งเดียวนะคะ คนที่มีค่า คนที่เลอค่า คนที่ดีต่อใจ ใต้สำรับ Queen of Wands ค่ะ คุณเป็นคนที่ทำงานเก่ง คุณเป็นคนที่ มีเสน่ห์ แล้วก็เป็น working woman เขาชอบ เขาชอบมากๆนะคะ Seven of Swords สิ่งที่ ยังอยู่ในใจ สิ่งที่ปิดไว้ สิ่งที่ซ่อนไว้ คือเขาหวงแหนคุณมากๆเลย เขาหวงแหนพลังงานของคุณ เขารู้ว่าเขารักคุณมากๆ และอีกทั้ง คุณก็เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆด้วย นะคะ สิ่งที่คุณยังไม่รู้นั้นคือเขาพยายามอย่างมากมาย มากๆเลยที่จะ ให้ได้รับ ความสำเร็จ เพราะอะไร ดูแล้วเขาเหนื่อยอยู่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้บอกคุณ ว่าเขากำลังพยายามที่จะทำอะไรอยู่ นะคะ เบื้องหลัง คนคนนี้นะคะ มองคุณดีงามจริงๆ นะ พลังงานเก้าเหรียญ ราชินีเหรียญ คุณช่างเฉิดฉาย อีกทั้งคุณก็เป็นคนที่มี มีเสน่ห์ มีแรงดึงดูด The World ค่ะ คนทางไกลจะมีการเดินทางนะคะ คุณอาจจะได้อยู่กับคนต่างชาตินะคะ ชาวต่างชาติเลยเนี่ย The World Emperor เนี่ยนะคะ เป็นการวนกลับมา คุณกับเขาวนกลับเป็น Infinity เลยอะ ไพ่ The World ขึ้นตรงกับไพ่สองเหรียญ คุณอาจจะเคย พยายามที่จะตัดจบตัดใจกันไปหลายครั้ง แต่ไม่ว่ายังไงยังไง พระจันทร์กับพระอาทิตย์ก็ต้องอยู่เคียงข้างเคียงคู่กัน ใครคนนี้รักแค่คุณ มีแค่คุณ นะคะ เขากังวลใจกับการที่เขานั้น อาจจะยังไม่มีคอมมิตเมนต์ที่ชัดเจนกับคุณ ยิ่งอยู่ไกลกันด้วยนะคะ เขายิ่งรู้สึกหวงแหนคุณมากมาย ใครคนนี้หวงแหนคุณมากๆนะคะ เรามาดูไพ่แองเจิลกันว่า สถานการณ์ความรักปลายเดือนมิถุนายนของชาวธาตุน้ำนะคะ จะเป็นอย่างไรค่ะ ชาวมีน กรกฎพิจิก สถานการณ์ความรักปลายเดือน Get more information นะคะ ศึกษากันเพิ่มเติมนะคะ Let's go ได้เวลาแล้วที่จะเดินทางนะคะ Get more information หาข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เรื่องราวที่จะต้องศึกษากันแล้วก็เรียนรู้กันเพิ่มเติม Let's go ได้เวลาแล้วนะคะ ที่จะออกเดินทางไปด้วยกัน พบกับความโรแมนติกค่ะ ใครคนนี้เป็นคนที่มีความโรแมนติกมากๆนะคะ เป็นคนที่คุณนั้น รู้สึกว่าเขานั้นช่าง แสนหวานโรแมนติกนะคะ เวทคนที่คุณรอคอยนี่แหละค่ะคนที่คุณรอคอยกำลังจะออกเดินทางหาคุณแล้วเขาหาข้อมูลของคุณมากมายเขาศึกษาว่าคุณชอบอะไรอาจจะส่องดูคุณทางโลกออนไลน์ คอยดูว่าคุณชอบอะไรไม่ชอบอะไรสิ่งใดที่คุณปรารถนาเขาศึกษาเรื่องราวของคุณเยอะแยะเลยก่อนจะออกเดินทางนะคะแล้วก็มีความ หลงไหลคุณมากๆไพ่ใต้สำรับค่ะ In the near future ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ในอนาคตอันใกล้แล้วนะคะคุณกับเขา จะได้พบเจอกันได้ลงเอยกันนะคะ ในอนาคตอันใกล้ๆเลยเรามาดูไพ่ Love นะคะ ไพ่ Love Oracle นะคะ Vegetable Oracle อยากบอกอะไรสถานการณ์ความรักปลายเดือนมิถุนาของชาวธาตุน้ำค่ะ Victory มงลงแล้วนะคะ Victory ไพ่ใบนี้ เกี่ยวกับคนที่ได้เป็นที่รักค่ะ จริงๆใบเดียวก็สามารถ ตอบได้ทุกอย่างเลยว่าคุณคือคนที่เขารักมากคือคนที่เขาเลือกคือคนที่เขาอยากจะอยู่ด้วย ใต้สำรับ communication เดี๋ยวจะมีการติดต่อสื่อสารมาจากเขาคนนั้นนะคะ คนคนนั้นที่คุณรอคอยจะติดต่อสื่อสารมาเขาเลือกคุณนะคะมีไพ่แห่งการประสบความสำเร็จขึ้นมาเยอะมากๆนะคะใครคนนั้นของคุณนั้นเขาได้รับชัยชนะกับสิ่งที่เขารอคอย รักโชคดีนะคะ เหมือนกับคุณเป็นเครื่องรางนำโชคของเขาเขาอยู่กับคุณแล้วเขามีโชคดี Passion ค่ะมาด้วยเสน่หาจริงๆนะคะเป็นความหลงไหลความเสน่หากัน มากมายมีแรงดึงดูดต่อกันมหาศาลเลย ต่อไปเรามาดูนะคะว่าระยะเวลาเท่าไหร่นะคะที่คุณและเขานะคะจะได้ลงเอยกัน ระยะเวลาเท่าไหร่คะที่ชาวธาตุน้ำนะคะ และคนที่รอคอยจะได้ลงเอยกัน ไพ่บอกว่าทุกสิ่งจะเกิดขึ้นตามที่คุณปรารถนาเลยนะคะทุกสิ่งเกิดขึ้นได้แน่นอนเป็นไปตามนี้เลย ใต้สำรับนะคะไม่ต้องกดดันอะไรนะคะและนี่คือคำเฉลย Allow July ค่ะภายในเดือนกรกฎาคม แสดงความยินดีด้วยนะคะชาวธาตุน้ำ ภายในเดือนกรกฎาคมนะคะตั้งแต่วันนี้ไปเลยที่คุณดูคลิปนี้นะคะไปจนถึงเดือนกรกฎาคมคนที่คุณรอคอยคุณจะสมหวังนะคะกับเขาคนนั้นจะมีการเดินทางมาหากันมีการติดต่อสื่อสารทักทายมานะคะมี communication การพูดคุยการติดต่อมองว่าทุกอย่างนั้นเกิดขึ้นรวดเร็วมากเพราะว่า นี่ก็ปลายเดือนมิถุนายนแล้วนะคะโอเคเดือนหน้าแล้วนะคะคุณจะได้สมหวังกับคนที่คุณปรารถนาค่ะ ขอให้ชาวธาตุน้ำนะคะ เขาเรียกว่าใช้เวลานี้นะคะ เวลาที่เป็นเวลาคุณภาพนะคะ อย่างดีงาม สไตล์ชีวิตเปลี่ยนแล้วนะคะ จากนี้จะพบแต่ความสุขความสมหวังความสำเร็จค่ะ ท้ายนี้ก็ขอให้คุณนะคะมีความสุขมากๆนะคะ สมหวังกับคนที่รอคอย แล้วมาพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ